มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมาแกะมาแคะมาดูในตัวเองแล้วก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่จะต้องแก้ไขมากมายบางคนนั้นเป็นคนขี้โกง อยากได้ของคนอื่นเขาอย่างเดียวอะไรที่ควรจะเป็นความยุติธรรมเป็นความถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับความถูกต้องความยุติธรรมได้จะต้องขอให้ได้โกงเขาขอให้ได้เปรียบเขาขอให้ได้อะไรที่มา เป็นของเรานั้นที่จะต้อง ตอบสนองอารมณ์ของเราบางคนก็เป็นคนชอบกลั่นแกล้งผู้คนอื่นเป็นผู้ที่ขัดขวางคอยที่จะบีบคั้นคอยที่จะกลั่นแกล้งให้เขาเกิดความทุกข์ยากลำบากทรมานมากมายมหาศาลในอุปนิสัยในพฤติกรรมของมนุษย์ที่บางครั้งบางคราก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นแต่การที่เราปล่อยให้เรื่องน้อยๆเรื่องพวกนี้เนี่ยฝังอยู่ในใจก็จะเติบโตจะพัฒนาไปชอบคอยหาเรื่องคอยจะจับผิดผู้คนนั้นคอยแต่เอาเรื่องเป็นผู้ที่ไม่ยอมอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่ยอมเอาเป็นเอาตายในทุกเรื่องนี่ก็เป็นเรื่องที่ เราทั้งหลายก็ต้องพิจารณาตรวจสอบในอุปนิสัยของเราพฤติกรรมของเราบางคนนั้นก็เป็นคนที่ชอบอวดศักดิ์ศรีชอบเบ่งชอบที่จะทำตัวให้เกินหน้าเกินตาทำให้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ มีความสำคัญเป็นผู้อวดศักดิ์ศรียกตนข่มท่านนั่นก็เป็นอุปนิสัยของคนทั้งหลายยิ่งเราทั้งหลายได้ดูทีวีได้ดูละครมีแต่เรื่องพวกนี้เราก็เลยซึมซับเข้าไปโดยไม่รู้ตัวก็กลายเป็นเรื่องปกติจะต้องแสดงตัวที่จะยกตนข่มท่านเป็นคนเอะอะโวยวายเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่อยู่ในความสงบเป็นผู้ที่จะต้องทำให้เกิดความวุ่นวายนี่ก็เป็นอุปนิสัยหลายคนนั้นก็มีอุปนิสัยถือตัวเจ้ายศเจ้าอย่างเป็นผู้ที่ไม่ยอมอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เราเคยเป็นอย่างนั้นต้องมีคนมากราบมาการต้องมีคนเคารพเราต้องเป็นคนที่จัดเตรียมให้เราอย่างดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรที่ผิดพลาดไปก็จะกลายเป็นคนไม่พอใจเป็นคนไม่รู้จักสถานการณ์เป็นคนไม่รู้ปรับตัวให้เข้าเป็นคนไม่รู้จักวางเป็นคนที่ไม่ให้อภัยเป็นคนที่จะเอาแต่เรื่องของตนเองเป็นเรื่องใหญ่ชอบอวดเก่งชอบขี้คุยหลายคนนั้นก็ไม่มีความสามารถอย่างที่ได้พูดได้กล่าวแต่ก็ชอบอวดตัวอวดตนไปให้มากมายไปก่อนเพื่อให้ดูดีมีราคานี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสชอบที่จะเป็นที่อยากเด่นอยากดังอยากที่จะมีความหมายในสังคมในหมู่คณะนี่ก็จะทำให้หลายครั้งหลายคราทำให้ผู้อื่นเขาอึดอัดเพราะหากเราได้เป็นผู้เด่นผู้ดังด้วยความสามารถด้วยการยอมรับของคนอื่นเขาก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องปกติหากว่าเรานั้นไม่ได้รับการยอมรับแต่ทำตัวเองให้คนที่ บังคับบัญชาข่มขืนจิตใจคนอื่นเขาให้ยอมรับในความเก่งกาจนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องระมัดระวังเพราะกิเลสมากมายฝังอยู่ในใจเรารายละเอียดมีมากมายเหล่านั้นเป็นคนที่จะต้อง ได้ดังใจถ้าไม่ได้ดังใจก็จะต้องเป็นคนขี้บ่นเป็นเก่า ว่าร้ายบ่นไปไม่จบไม่สิ้นเรื่องควรจะจบก็ไม่จบบ่นข้ามวันข้ามคืนข้ามปีไปผู้นี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาจะต้องขอระบายให้ไม่รู้จักอดกลั้นอดทนไม่รู้จักการรู้สึกอภัยเป็นผู้ที่จะต้องแสดงออกไม่ทางวาจาไม่ว่าจะทางกายทางจิตใจหรือทางวาจาก็จะขอให้ได้แสดง